สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาหาเพื่อนๆแล้วโอ้ยเดี๋ยวก็ขยับ <laughs> วันนี้ป้าอ้อยจะมา พาเพื่อนๆมาดูบอนซี่ ซึ่งป้าอ้อยก็ได้มาเนี่ยต้นแรกก้อนนะจ๊ะ ป้าอ้อยได้มาเนี่ยต้นหนึ่ง ต้นนี้ให้เพื่อนๆดูชัดๆก่อน ได้มาในนามหนุมาน อาซาเพื่อนๆหนุมานอาซาเนี่ย ป้าอ้อยก็ไม่รู้ว่าจะใช้หรือเปล่าเพราะป้าอ้อยเคยมีมันถ้ามันกลายเป็นสีชมพูมันก็คือหนุมานครองเมืองเนาะ แต่นี้ได้มาในนามหนุมานอาซานะจ๊ะได้มาจากบ้านตานะบ้านเก่าเขาบอกว่าชื่อหนุมานอาซาเนาะเพื่อนๆป้าอ้อยก็ ยังไม่เคยเห็นว่ารูปร่างแบบไหน แต่ถ้าครองเมืองมันจะคล้ายๆแบบนี้แหละพอแก้จัดมันจะกัดสีชมพูพอป้าอ้อย มีแล้วก็แบ่งหัวที่ค่ายไป10 หัว300ด้วยหนุมานครองเมืองมีไล่ต้นเลยจะบอกให้ฟัง ใครที่ได้ไปก็จะได้ไปแหละแล้วก็จะได้อุซ่ามณีไปด้วยไม่รู้อยู่กับใคร <laughs> จบทุกอย่างจบชุดที่ว่า10 หัว300ใครซื้อป้าอ้อยไปอ่ะนี่คือหนุมานอาซานะจ๊ะป้าอ้อยก็ได้มาในนามนี้ น้องป้าอ้อยก็ยังไม่ได้เปิดดูว่ารูปร่างเขาเป็นแบบไหนหรืออะไรแต่ได้มาอย่างนี้มีสะพานน้าสีดำแต่มันจะขายของเมืองอยู่เนาะแล้วก็จะมีอสุรพัฒน์อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะอสุรพัฒน์ของป้าอ้อยก็มี แล้วในไอ้10 หัว300ก็มีไปแล้วป้าอ้อยก็เก็บไว้ก็มีพอป้าอ้อยจะเก็บสะสมบอร์ดตระกูลลำมาเกียนเนี่ยจะมีเยอะ ของป้าอ้อยอะ แต่แบบว่าของป้าอ้อยเพิ่งจะเริ่มสะสมยังไม่ทันได้ขยายพันธุ์เพื่อนๆมันก็เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุก้อนต้องย้ายท่านทับนั่นแหละก็เลยต้องขายหัวเพื่อห้าทุน ชีวิตคนเรามันเปลี่ยนไปนั่นแหละเพื่อนๆอย่าไปพูดถึง เล่าให้ฟังก่อนไงตอนนี้ก็ต้องมาเริ่มใหม่อันนี้คือหนุมานอาซาเดี๋ยวป้าอ้อยจะเก็บนี้เนาะเพื่อนๆมีลักษณะใบแบบเนี้ย มีสะพานนะจ๊ะมีสะพานการสีเขียวมีสะพานอยู่นะ ใช่ไหมสะพานมีนี่ไงใบไม้เนี่ยนี่อันนี้ป้าอ้อยก็เลยไม่ได้มาขายจะเอามาเก็บไว้ จะเอาไว้ทำแม่พันธุ์ เอาไว้ขยายให้เพื่อนๆแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยลองไปดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นหนุมานอาซาเลือกคลองเมืองเพราะว่าคลองเมืองก็จะขายอย่างนี้แต่มันก็ไม่กัดเป็นสีชมพูแล้วป้าอ้อยก็ได้หนุมาน คุกฝุ่นเดี๋ยวมา คุกฝุ่นแท้เลยยายเอามาค่ายเป็นอย่างอื่นว่าคุกฝุ่นอยู่นะ
อยู่นั่นแหละ
เอ้า ยายเล่นตลกแล้วเพื่อนๆ ใช่ป้าอ้อยว่าจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู ลืมสนิท อ๋อเจอแล้ว นี่ไง โอ้โหนึกว่ายายจะมาให้ค่ายอีกเนี่ย อ๋อยายเขาไม่เอามาค่ายหรอกซี่มันข้าวเพื่อนๆยายชอบค่ายบอนซี่แดงๆ พลักพระรามไปหมดแหละจ้ะได้ต้องไม่ห้ามไม่ <laughs> นี่ป้าอ้อยได้มาแล้วอันนี้คือหนุมานคลุกฝุ่นเพื่อนๆคลุกฝุ่น คลุกฝุ่นแท้ๆนี่แบบนี้เลยนี่ดูหัว แย่ป้าอ้อยจะเอาไว้ขยายพันธุ์ทำจำนวนเนี่ย รับรองไม่ใช่เปปเปอร์มินต์นี่คือคลุกฝุ่นนะจ๊ะคลุกฝุ่นแท้เลยนี่คือหนุมานคลุกฝุ่นเพื่อนๆนี่ ไม่ค่อยเจอได้มาแล้ว นี่ซ่อมต้นแล้วเนาะ ตระกูลรามเกียรติ์ซึ่งแบบจะไม่ค่อยเพื่อนๆจะไม่ค่อยเห็นเนาะ และต้นนี้นี่เพื่อนๆให้ดู ใบมันงิกมันแตกนอดีดีแตกก่อนเนี่ยจากต้นเดียวเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลี้ยงมา อันเนี้ยป้าอ้อยได้มาในนามลนพัก น้าโบราณเพื่อนๆเรียกว่ามันชื่ออะไรใครช่วยบอกที มันมีป้ายด่างๆอย่างเงี้ยเห็นปะป้ายด่างน้อยๆน้อยๆอย่างเงี้ย แต่เขาเรียกลนพักน้าโบราณป้าอ้อยเลี้ยงมาปีกว่าแล้วนะจ๊ะ ยังไม่ให้มันกัดซี่แบบไหนเลยแล้วมันก็ยู่อย่างเงี้ยมันก็ขึ้น แล้วใบมันก็เนี่ย ป้าอ้อยจะว่าเป็นอะไรนะ อินทรชิตป้าอ้อยไปเทียบมันก็ไม่ใช้ ไม่รู้หรอกแต่ป้าอ้อยได้มาในนามนี้แหละได้มาในนามลนพักนะโบราณพอแก้ขึ้นนี่ใบเริ่มกว้างเห็นป่ะเพื่อนๆไม่เรียวไม่ยาวเลยนะมีปลายเขี้ยวๆอ่อนๆอย่างเงี้ยมีนะจ๊ะเนี่ยอันนี้ก็มี มันมีทุกอันแหละมันมีอย่างละน้อยก็ไม่รู้ ตอนแรกว่าเป็นอินทรชิต เทียบแล้วมันก็ไม่ใช่ทรงใบ รอให้มันแก้เต็มที่แต่นี่ก็แก้เต็มที่เลยจ้ะเลี้ยงมาจะ2 ปีแล้วเนี่ยจากต้นน้อยๆเนี่ยได้ขนาดนี้เพื่อนๆไม่เคยยุบไม่เคยอะไรทั้งนั้นมันยุบของมันอย่างเงี้ยแล้วก็แตกกอเก้งเพื่อนๆเนี่ยแตกกอของมันมาเองนะ ไม่เคยยุบต้นอื่นยังยุบต้นนี้ไม่ยุบเพื่อนๆก็เลยมาให้ดูเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ ทรงใบแบบเนี้ยได้มาในนาม รณพักษ์น้าโบราณได้มาในนามนี้นี่เพื่อนๆอันนี้คือรอดไม้ที่แทงขึ้นมา มันก็มีสีชมพูน้อยๆแล้วใบก็เริ่มงิกเข้าไปใหญ่งิกเข้าไปใหญ่เลยงงก็แบบมาอวดอย่างนั้นแหละเป็นบอนเก้าเนาะอ่ะพอแค่นี้จบ ทุกอย่างจบ <laughs> วันนี้พามาดู3 ตัว รับรองป้าอ้อยมั่นใจว่าเพื่อนๆมีไม่ครบล็อกอย่างน้อยๆหนุมานอาซ่ากับคกฝุ่นแท้ไม่มีแน่นอนเผาลงกาแท้ป้าอ้อยออกหมดแล้วนะ <laughs> ได้ซ่องต้นนี้มาแยกนอกได้คืบนึง เดี๋ยวก่อนให้แข็งแรงป้าอ้อยจะเอามาให้ดูเผาลงกา ที่มันถูกต้องตามตำราก็นั่นแหละป้าถ้าหมอที่ไหนอ่ะเขาก็ว่าของเขาถูกต้องกันทางนั้นแหละเพื่อนๆป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอกป้าอ้อยก็อาศัยอะว่าไปซื้อจากแบบบ้านตาที่แบบอายุเขาเยอะๆเก่าๆมานานแล้วเขาสะสมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเข้าอยู่มานานเราก็ต้องไปดูแบบนั้นนะเนาะ ถ้าแบบ ไม่รู้สิพูดไม่ได้แต่มันไม่เหมือนข้องไข่ทางนั้นอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ป้าอ้อยก็มาค่ายเผาลงกา มันก็คือเผ้าลงกานั่นแหละซึ่งบางคนก็เรียกเป็นท่าจีน ซึ่ง มันพูดยากอะเรื่องบอนซี่อะถ้าเราไปบอกเป็นท่าจีนคนที่เขาบอกเป็นเผ้าลงกาเขาก็จะเสียใจใช่ป่ะจ๊ะเพื่อนๆนั่นแหละมันเอาความซวยกันแล้วกันเนาะแต่เดี๋ยวปอจะเอาเผ้าลงกาต้องบอกมาให้ดูเดี๋ยวก่อนวันนี้แยกแล้วก็อบมาแล้วเรามาค่ายบอนซี่กันต่อ วันนั้นมีลูกค้าโทรมาห้าป้าอ้อยป้าอ้อยต้องให้ซิกเขาก่อนนะจ๊ะ5 เบอร์ไม่เจอแล้ววันนั้นคุยไปคุยมา อันนี้คือปีก แม่ละป้ายนู่นไปไหนอ่ะ
อะไรไม่รู้
เอ้าอันเนี้ยปีกกินนารีเพื่อนๆอันนั้นปีกโนราอันนี้ปีก
ปินปิน
ปิ้นกินนารีอ่ะปิ้นกินนารีจะเพื่อนๆเนี่ยต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทเพื่อนๆปิ้นกินนารีนี่เพื่อนๆเนี่ยเป็นบอนกาบนะจ๊ะไข่ซาส้มแล้วซ้วยนี่เห็นปะแต่ทรงแบบนี้นะดูมือป้าอ้อยก่อนเนี่ยมืออ้วนๆอ้วนเนี่ยปิ้นกินนารีนี่รอดไม้แทงเลยนะจ๊ะ ต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่200 บาทถ้าลูกค้าคนนั้นโทรมาก่อนป้าอ้อยให้ซิกเขาก่อนนะเพราะไม่มีไลน์เขาอุตส่าห์โทรมาสั่งเนาะ ถ้าเกิดดูคลิปนี้ก็รีบโทรนะจ๊ะถ้าเกิดไม่โทรก่อนเที่ยงให้คนอื่นนะ <laughs> คุยกับเข้ามาร์กแล้วก็คุยกับคนนู้นคนนี้เบอร์ให้จำไม่ได้ว่าอันไหนเลยปิ้นกินนารี200 บาทจ้ะ กระทั่ง6 นิ้ว5 หรือ 6 นิ้วเนี่ยเพื่อนๆนี่สวย รอดไม้แทงและข้าวๆเนี่ยที่เป็นข้าวๆเคี่ยวตองอ้อนนี่คือรอดไม้จ้ะเห็นไหมนี่เลี้ยงนอกตู้ 100% ก็เลี้ยงมาอาทิตย์นึงแล้วไม่เป็นไรไม่ตายไม่เช่าไม่อะไร อันนี้พญากัมพุทธมีต้นเดียวเพื่อนๆพญากัมพุทธวันนั้นค่ายฟอร์มกอไปแล้วอันนี้คือต้นเดียว อันนี้ข้อที่200 บาทจ้ะพญากัมพุทธบอนเก้าเนาะ บอนเก้าบอนสะส้มจะพญากัมพุทธนี่200 บาท แล้วก็นี่ อันนี้คือพรพระล่วงเดี๋ยวบอกข้อดึงใบออก ใบหรือลูกมันว่า มันมีใบน้อยใบน้อยๆเงี้ยป้าอ้อยก็ดึงเลยไม่รู้ว่าลูกมันหรืออะไรดึงนี่แหละ เนี่ยดึงให้มันหมดเพราะมันโทรมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทจ้ะ พรพระล่วง250 บาทนี่ ใครจะรับเป็นบอนเก้าบอนห้ายักษ์เลี้ยงยักษ์เพื่อนๆป้าอ้อยเคยพลาดมันไม่ขึ้น เคยบอกเพื่อนๆไปแล้ว เนาะพรพระล่วงชื่อก็ดี250 บาท วันนั้นขาย280 บาทไม่เคยซื้อนี่250 บาท เพื่อนๆ เริ่มใกล้ทุนแล้วนะซื้อมาทั่วเฉลี่ยที่ต้นละ230 บาทเพื่อนๆ ขาย250 บาทกำไร20ให้ป้าอ้อยก่อนเป็นทุนนี่กะ250 บาทเพื่อนๆพรพระร่วง ใบหน้าสวย อันนี้ เรือนพระนารายณ์นี่เรือนพระนารายณ์ ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนได้มาในนามเรือนพระนารายณ์เรือนพระนารายณ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทเพื่อนๆเรือนพระนารายณ์ นี่ใช่ชื่ออยู่250 บาทจ้ะ เรือนพระนารายณ์250กัดซี่แล้วนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมเขามีกัดซี่แล้วนะบักทรงใบยาวอย่างนี้นะจ๊ะเรือนพระนารายณ์250 บาท ต่อไป กันห้าชาลี เลือดต้นเดียวนี้แล้วนะจ๊ะไม่มีแบ่งแล้วเนาะ200 บาทจ๊ะกันห้าชาลีนี่เพื่อนๆ200 บาท กันห้าชาลี เลือดต้นเดียวแล้วพออีกต้นป้าอ้อยไว้ทำพันธุ์เนาะ200 บาท แต่ถ้าเจออีกก็มาอีกแหละมันสวยจ้ะเพื่อนๆค่ายดีอยู่ <laughs> นี่นะจ๊ะกันห้าชาลี200 บาท ต่อไป ลาซี่ซิ่งไปแล้ว อันนี้คือลาซี่พฤษก ลาซี่พฤษกเพื่อนๆใครที่ยังไม่มีหรือเกิดลาซี่นี้เอาไปสะสมไซส์นี้200 บาทจ้ะ ลาซี่พฤษกบอนก้าเพื่อนๆเอาไปสะสม ใครยังไม่มีบอนก้าบอนแข้งนี่รอดไม้แทงมาแล้วนะเลี้ยงนอกตู้100%เพราะป้าอ้อยก็เลี้ยงมาให้เพื่อนๆดูนี่รอดไม้แทงไม่ตาย ไม่เช่า ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น200 บาท ใครจะสะสมบอนกาบอีก อันนี้คือพรส่วง พอแก้แล้วจะแดงแป๊ดแป้ที่ให้ดูนะจ๊ะเนี่ยเป็นน้ำนะเพื่อนๆเรียกว่า มีซ้ำต้นเพื่อนๆซ้ำต้นข้อที่250 บาท อันนี้เอาไปเลี้ยงนะจ๊ะไม่ได้ให้เอาไปพัดน้ำมันห้อยนะเพื่อนๆไม่ใช่ผักกาดข้าว อันนี้คือพรส่วง คือบอนนะจ๊ะ เนี่ยพอนายเขาจะกัดเป็นใบซี่แดงแป๊ดที่ป้าอ้อยให้ดูเมื่อวันจันทร์หรืออะไรจำได้ปะที่บอนกาบอ่ะนั่นแหละเนี่ยวันนั้นยังเคี่ยวอยู่เลยนี่เลี้ยงมาพอโดนแดดนี่เริ่มแดงแล้วนี่เห็นไหมอยู่กับป้าอ้อยเริ่มแดงแล้วเนาะ พอดำจะแดงแป๊ดมีซ้ำต้นป้าอ้อยข้อที่250 บาทเอาไปสะสมกัน มีซ้ำต้นนะจ๊ะ250บอนกาบ เขาว่ากันว่าปีหน้าจะมาไม่มาไม่รู้แล้วเพื่อนๆเอาความสวยนี่เห็นปะเออช่างเถอะ ต้องเมื่อกี้บอกอะไร250ผ่อนต้วง เดี๋ยวก่อนนะข้อเวลาแป๊บนึงเก็บก่อนจ้ะ อึ๊บ อึ๊บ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  มาต่อมาต่อ มาต้นนี้ไก่ชะม้อยเพื่อนๆไก่ชะม้อยไก่ชะม้อยอันนี้กัดเป็นสีชมพูสีชมพูสีปูนแห้งเพื่อนๆมีซ้ำต้นฟอร์มกอ ฟอร์มกออันนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาท ไก่ชะม้อย ไก่ชะม้อย200 บาท นี่ให้ป้าจ๋าเพื่อนๆจ้า ชะม้อยชะไม้ชะม้อยเลตานี่ให้ดูทรงอุ้ยสวยตะมุตะมิ200ต่อไป อันนี้หนุมาน อันเนี้ยมันจะเป็นข้าวเฟ้านะจ๊ะไม่ใช่หักด้านหรอกเนี่ยแต่ว่ามันแก้ไงเพื่อนๆให้ว่ากระดูกมันซี่ชมพู ถ้าหักด้านกระดูกต้องซี่เขี้ยวนะจ๊ะเพื่อนๆนี่มันแก้จัด อันนี้ข้าวเฟ้าจ้ะข้าวเฟ้ากอนี้ป้าอ้อยข้อที่ต้นนี้ข้อที่200 บาทไม่ใช่หักด้านหักด้านกระดูกเขี้ยว ข้าวเฟ้า200นะจ๊ะ ต้นนี้เนี่ยก็แก้ขนาดนี้แล้วเพื่อนๆแล้วแต่นะเอาไปเลี้ยงเอา ไปซึ่งอาจจะโทม <laughs> เดี๋ยวเขาก็ผ่าลูกผ่าเต้ามาเองเลย อันนี้ทศกัณฐ์เพื่อนๆอยู่ในล้มมันก็เลยซี่ไม่จัดจ้านในย่านนี้เพื่อนๆแต่ <laughs> ซี่สวยเหรอเพื่อนๆซี่ไม่สวย200 บาทเพื่อนๆทศกัณฐ์ต้นนี้ แต่ใส่แม่พันธุ์นะเพื่อนๆ ใช่ปะเนี่ยใช่ใส่แม่พันธุ์ แต่ว่าซี่ที่จัดจานในย่านนี้นะจ๊ะ เอ้ยซี่ไม่จัดจานเพื่อนๆ200 บาททศกัณฐ์ เดี๋ยวใหญ่เป็นโรคย้องโต เอาพระนครบอยมา กูยากจะฆ่าตัวตายจริง บอยอุตส่าห์แก้ไว้พระนครเพื่อนๆ <laughs> มีลูกน้อยหนึ่งต้น ใช่แก้ไว้ได้ใบกลมบล็อกเลย กูเบื่อยายจริง พระนคร ปอยข้อที่200 บาทมันเรียงยากมันหายากโน่น ปอยเอาไปใส่ให้พอน้าประตู กลัวยายเลย ยายเป็นโรคจิตเพื่อน ปอยบอกอย่าค่ายอย่าค่ายพระนครปอยนะค่ายก็ปอยไปจนหมดเลยนี่ก็หลับตาเข้ามาจ้ะเพื่อน200 บาทพระนคร อันนี้พญาเกษตรศาสตร์ในนี้พญา เกษตรสงคราม อันนี้ไม่มั่นใจว่าจะเป็นจอมหรือเปล่านี่จอมหรือแยกนอกใหญ่
ฮะ
เกษตรสงครามเนี่ย
โน
นอแน่นะไม่เอาอะไม่มั่นใจใหญ่เก็บก่อน
แน่
ฮะ
โน
ใหญ่แยกมาจากไหน
ไอ้ที่มันเป็นไอ้ เหมือนหกโลกนะ
ไม่ใช่ที่ว่านางไม้อะ
โนแม่ว่าโน
ไม่เอาไม่ค่าย
อันนั้นซื้อเข้ามา
ไม่ใช่นี่พญาเกษตรสงครามคนละอย่างกันไม่เอาอันนี้ดีกว่าคุณเพื่อนแน่นอน อันนี้นกหัสดายุเพื่อนๆสวยใบไม้ออกแก้แล้วป้าอ้อยจะบอกว่านกหัสดายุนี่เป็นบอนที่สวยมากนะเพื่อน แล้วบอนแข็งแรงบอนใบนี่ไม่มีฮุบไม่มีห้อย เนี่ยมันจะตั้งเด้ตั้งเด้อยู่อย่างนี้เลยเนี่ยเมื่อบอนป้าอ้อยไอ้ต้นเนี่ยเพื่อนๆให้ยังไงใบก็ไม่มีห้อย แล้วเนี่ยกัดซี่สวยถ้าเกิดแก้จะเป็นซี่น้ำตาลนี้เป็นแหละเห็นปะเริ่มออกมาแล้ว ต้นนี้นกหัสดายุป้าอ้อยข้อที่200 บาทจ้ะ นกหัสดายุ นก หัสดายุ200 บาท ต่อไป อันนี้ทำไม นี่อะไรอะทำไมรูปร่างมีสองใบ เท้าอัศกรรมลามาซูน โอ้ my god
ต้นเดียวนะ
นี่เพื่อนๆฮะ
ต้นเดียว มีต้นเดียว
ก็ใช่ไง อัศกรรมลามาซูนเพื่อนๆนี่อันนี้น่าจะใบแก้มีหู้ธรรมดาใบเขาจะยาวนี่มีหู้เพื่อนๆเห็นปะ นี่แทงรอด อัศกรรมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทเพื่อนๆอันนี้จริงป้าอ้อย อยาก เก็บไว้ไม่ใช่เลย
ใช่เลย
ใช่เลยได้ยินประจักษ์เพื่อนๆจ้า เป็นโรคร้อนเงินนะ อัศกรรมลามาซูนเพื่อนๆเท้าอัศกรรมลามาซูนใช้จริงๆด้วยเนี่ยโอ้โหกัตซี่เนี่ย ว่าจะตู เท้า อัศกรรม ลามาซูน ถามว่าบอนเก้าไหมเมื่อว่าจะเพิ่งจะจดปีเมื่อจดทะเบียนเมื่อปีกายหรือซ่องปีที่แล้วเนี่ยหลังจากที่บอนซี่ดังนะจ๊ะแต่เขาเป็นบอนที่สวยใบเขาจะยาวมากนะยาวเป็นซอกเลยนะจ๊ะอันเนี้ยอันนี้จริงอะ กัดซี่แดงอย่างนี้แหละป้าอ้อยเคยเห็นเขาเอามาโชว์กันในเฟซอะ แล้วแต่นะจ๊ะเพื่อนๆไม่ว่ากันใครไม่ซื้อป้าอ้อยก็พากันพืชแหละ250จ้ะ เนี่ยบอนต้นนี้อัดเท้าอัศกรรมลามาตู้250 บาท ต่อไปอันนี้ซี่กาญจนา ซี่กาญจนาพิเศษอะไรสักอย่างใช่ไหมใช่จริงด้วย ซี่กาญจนาพิเศษอันนี้เฮ้ย ห้างเที่ยวบอนไอ้นี่200 บาทจ้ะมีลูกแล้วนะจ๊ะซี่กาญจนาพิเศษนี่เพื่อนๆ200 บาทนี่ พอแก้แล้วไล่แดดน้อยบอนใบเขาจะสวยมากเลยจ้ะต้นนี้ เสร็จเดียว ขอ อนุญาตเก็บก่อน แป๊บหนึ่งอุ้ยทำไมเมื่อเวียนหัว <laughs> พูดมาก เวียนหัวเลยเพื่อนๆเวียนหัวจริงๆอันนี้ ก้มไง ไปเจาะเลือดมาเมื่อวาน วันนี้ก้มไม่ได้เลย ร้อนด้วย อย่าท่ามสื่อนะจ๊ะเพื่อนๆหนุมานอาซากับหนุมาน อะไรนะ คุกฝุ่นไม่ให้แต่เนี้ยเดี๋ยวป้าอ้อยจะให้ยายผ้าคุกฝุ่น เดี๋ยวปีหน้าจะเพื่อนๆจะมีคุกฝุ่น อุ้ยอันนี้มันคุ้นสั้นนี่มันจะยุบอยู่แล้ว ออกลูกมันนึ่งต้นแหละจะคุ้นสั้นเพื่อนๆเนี่ย ถ้าไปถึงเพื่อนๆก็ต้องผ้า <laughs> เลย คุณสั้นต้นนี้ป้าอ้อยค่อย250 บาทใส่แม่พันธุ์เนี่ยจะรู้เขาออกมานี่แหละไม่เคยทำอะไรเลยนะจ๊ะ คุณสั้นต้นนี้ยู่ตับวีรชนเพื่อนๆคุณสั้น อันนี้ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ป้ายนะจ๊ะป้ายเห็นไหมเห็นไหมเห็นป้ายด่างไหม อันนี้ณเมืองนนท์200 บาท โอ้ ต้นนี้ ต้นนี้ไม่แยกก้อนหรือยาย เพื่อนๆดู นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าอันนี้คือแม่หก อันนี้คือไอ้นี่นาลายป้าบนนทก ป้าอ้อยยกมาบอกให้แยกให้แยกเพื่อนๆมาทางฟุ้งไม่ค่ายเอาไว้ก่อน เอ้านี่กันห้าชาลีเอามาสามมา ไม่เก็บไว้ กัน ไม่ค่าย อันนี้ อะไรนะไอเนี้ยนางรักสดเทวีเพื่อนๆนางรักสดเทวีต้นนี้ข้อที่200 บาทใส่ใหญ่ใส่แม่พันธุ์นี้นะจ๊ะนางรักสดเทวี เอาละจ้าวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆประมาณนี้แหละเพื่อนๆเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะอันบนนี้ไม่ค่าย <laughs> ยายมั่ว <laughs> นี่อะไร ป้ามนนถกเพื่อนๆหกต้น บอกให้แยกให้แยก เอามาค่ายซะงั้น มันนะมันก็ห้ายักษ์ นี่แหละนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับหนุมานคุกฝุ่นใช่ไหมหนุมานอาซาแล้วก็เป็นบอนเนี่ยได้มาในนาม รณพักษ์หน้าโบราณป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงแต่ได้มาในนามนี้ถ้ายังไงก็จะศึกษาอีกทีแต่ถ้าคุกฝุ่นใช้ป้าอ้อยเห็นแหละจำได้มันจะมีป้ายเปิดแค่นี้แหละนิดเดียว เอาละนะจ๊ะวันสุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ฝากเพื่อนๆฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณกัลยาณมิตรขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเนาะป้าอ้อยยังส่งบอนซี่เหมือนเดิมนะจ๊ะวันเสาร์ป้าอ้อยก็ส่งวันอาทิตย์ไม่ส่ง จะไปส่งวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ถ้าวันไหนที่ไม่ส่งก็คือมีธุระเช่นอาทิตย์ที่แล้วนี่เมื่อวันจันทร์ป้าอ้อยไม่ได้ส่งเพราะไปส่งเงินล้านวันพฤหัสป้าอ้อยไปเจาะเลือดเลยไม่ได้ส่งเนาะงานก็จะเลยค้างนิดหน่อยแต่ป้าอ้อยก็คิดว่าเดี๋ยวป้าอ้อยก็ส่งจนหมดรับรองหลังก็ซื้อมาได้แล้วลูกสั่ง Shopee ให้เลยนะเพื่อนๆใบละ10 บาททั่วเฉลี่ย ส่งมาให้เลย50 ใบ กลัวแม่ไม่มีแพ็คนะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยก็ต้องยอมนะเท่ากับหลังใบละ10 บาทรวมค่าส่งทั่วเฉลี่ยแล้ว เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดอะไรก็ค่อยส้มป้าทนาเนาะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า